และคันนี้ค่ะสำหรับใครที่มีรายได้ 12,000 บาทขึ้นไปนะคะ ได้คันนี้ไปเลยนะคะ Nissan Almera e-Sportech นะคะ เป็นเครื่อง 1,200 cc ค่ะ รถปี 2019 เซ็นเซอร์หลังค่ะ นี่นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ 3 ตำแหน่งด้วยนะคะ ด้านหลังคือสะอาดโปร่งโล่งสบายใส่กระเป๋าได้อีก 2-3 ใบใบใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะแบบว่า พรมสลับผ้านั่งนุ่มสบายให้ความสปอร์ตนะคะ ที่พักแขนนะคะพับลงมาจะมีที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งนะคะ ตรงกลางนะคะ ระหว่างช่องเก้าอี้ก็จะมีที่วางแก้วอีก 2 ตำแหน่งด้วยเช่นกันนะคะ จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ รุ่น Almera eSport Tech ก็จะเป็นแบบว่าลายเส้นสีแดงฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ใครที่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ก็จะได้มาดูคลิปกันที่นี่ก่อนใครเลยนะสำหรับที่นี่ค่ะ PS Auto บ้านสวนเรามีรถคุณภาพดี คุณภาพพรีเมียมนะคะ ตั้งใจคัดเหมือนคัดมาให้คนที่เรารักนะคะ ได้เอาไว้ใช้งานกันนะคะ และคันนี้ค่ะสำหรับใครที่มีรายได้ 12,000 บาทขึ้นไปนะคะ ได้คันนี้ไปเลยนะคะ Nissan Almera e-Sportech นะคะ เป็นเครื่อง 1,200 cc ค่ะ รถปี 2019 คันนี้จะบอกว่าขับดีขับสนุกและที่สำคัญประหยัดค่าน้ำมันด้วยนะคะ ไปดูกันทุกจุดเลยค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2019 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 40,000 โลเท่านั้นนะคะ เป็นรถสีดำกระจังหน้าลายเส้นโครเมียมพร้อมโลโก้นิสสันเท่ๆไว้ให้แล้วนะคะ รูปทรงคันนี้นะคะก็จะเป็นทรงนะคะต่างจากรุ่น Almera ทั่วไปนะคะ คันนี้เป็น e-Sport Tech นั่นเองนะคะ ไฟหน้าใสกิ้งเลยนะคะ คันนี้ล้อเดิมศูนย์นิสสันด้วยนะคะ พร้อมยาง 185 นะคะทับ65 R15 นั่นเองนะคะ พร้อมใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ กระจกค่ะด้านข้างเป็นปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวแล้วแบบนี้เลยนะคะ มือจับค่ะเป็นโครเมียมนะคะ ที่ประตูทั้ง 4 บานเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับมุมด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะคันนี้ก็เป็นรถ 4 ประตูทรงสปอร์ตนะคะ แบบไซส์ใหญ่มากทุกคนนะคะ ไม่ใช่รถ luxury เป็นอีโคคาร์นะคะ ที่ให้ความสำคัญนะคะของความกว้าง โปร่งสบายสปอร์ตนะคะ นั่นแหละ Almera นะคะ e-Sport Tech นะคะ เน้นมาให้เซ็นเซอร์หลังค่ะ นี่นะคะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ 3 ตำแหน่งด้วยนะคะ ใครอยากดูว่าพื้นที่กว้างด้านในของห้องสัมภาระกว้างขนาดไหน เดี๋ยวมาเปิดดูกันค่ะ นี่นะ เปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะด้านหลังคือสะอาดโปร่งโล่งสบายใส่กระเป๋าได้อีก 2-3 ใบใบใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะอุปกรณ์ SOS ยางอะไหล่นะคะ ใส่ไว้ให้ด้านล่างนี่ยางอะไหล่นะให้ดูนะคะ คือรถเดิมๆเลยนะจ๊ะคุณจ๋านะคะ ทุกอย่างนะคะ ติดรถไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวลงแม่แรงให้อุปกรณ์ SOS ให้นะคะคันนี้นะคะมี ตัวน็อตเดิมแบบนี้นะคะ อุ่นใจไหมคะเนาะอุ่นใจนะคะ แล้วก็มีเม็ดอาร์คครบทุกอย่างเลยครบทุกตัวเลยนะคะ นี่คือตะเข็บเดิมๆของเขานะ เป็นตะเข็บเดิมจากโรงงานนะคะ รถเรามั่นใจว่าไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมานะคะ เอาละนะคะสำหรับความกว้างกว้างสุดๆไปเลยนะคะ มาดูกันนะคะที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้าง นี่ค่ะนะคะคันนี้เป็นรุ่น e-Sport Tech นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะแบบว่า พรมสลับผ้านั่งนุ่มสบายให้ความสปอร์ตนะคะ ที่พักแขนนะคะ พับลงมาจะมีที่วางแก้ว 2ตำแหน่งนะคะ ตรงกลางนะคะ ระหว่างช่องเก้าอี้ก็จะมีที่วางแก้วอีก 2ตำแหน่งด้วยเช่นกัน คันนี้ปูพรมยางนะคะมาให้แล้ว เดี๋ยวเราดูกันที่ด้านหน้าที่นั่งคนขับเลยดีกว่าค่ะ อุ้ยตรงนี้มีกาบประตูนะคะอเมร่าตรงรุ่นด้วยนะคะ แผงทุกอย่างนะคะ กดปุ่มไฟฟ้าได้เลย เบาะนะคะจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ รุ่น Almera eSport Tech ก็จะเป็นแบบว่าลายเส้นสีแดงนะคะ เบาะพรมลายเส้นสีแดงเส้นด้ายแดงด้วยนะคะ แล้วก็จะได้พวงมาลัยนะคะ รุ่น Almera แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีสไตล์ของเขานะคะ Almera eSport Tech นะคะ พร้อมถุงลมนิรภัย SRS คู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ เดินทางอุ่นใจปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ตรงกลางคอนโซลนะคะคันนี้ก็ นี่นะคะ มีช่องแอร์ 2 ช่องเลยนะคะ Radio Display Volume Menu Enter Media and Mute ทุกอย่างอยู่ครบให้แล้ว มีจอแสดงผลตรงนี้นะจ๊ะ ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ คันนี้จะบอกว่าเป็นรถไมล์น้อยวิ่งไปแค่40,000กว่าโลเท่านั้นนะนี่ปี 19 book service ติดรถไว้ให้แล้วค่ะ ภาษีพรบต่อให้นะคะ และคันนี้ก็ได้ขับรถเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ด้านบนพลาสติกนะคะ นี่พลาสติกนะคะยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ทุกอย่างคือใหม่กริบมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะคะ คันนี้ Nissan Almera eSport Tech ค่ะ 1.2 Auto ปี 2019 นะคะ แล้วก็ผ่อนสบายๆเพียง 6,342 บาท ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ คันนี้ราคาพิเศษจบสดก็ได้นะคะที่ 369,000 บาทนะคะ ฝากกันไว้ด้วยอีกคันนึงนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะคะ subscribe ไปได้เลยนะคะ ดู YouTube กันเพลินๆ ได้รถขับถึงบ้านนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วประเทศเลยนะคะ เตรียมเอกสารได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาปรึกษากันได้ว่า เอกสารที่ต้องเตรียมใช้อะไรบ้างนะคะ เรามีแอดมินคอยตอบ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ